สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอพี่นนท์เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับมาสอนพับดาบกระดาษเท่ๆแบบนี้เลยครับผมเฮ้อย่างเฟี้ยวนะครับผมคล้ายๆดาบ Excalibur เลยนะครับผมในในลักษณะนี้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่านะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มพับกันได้เลย โอเคนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับผมให้เราเอากระดาษ เอ สี่ มาหนึ่งแผ่นก่อนนะครับผมทั้งหมดเราจะใช้ประมาณหกแผ่นนะครับผมโอเคขั้นตอนแรกนะครับผมให้เราพับครึ่งกระดาษแนวยาวก่อนเลยนะครับอันนี้จะพับเป็นตัวดาบนะครับผมปึ๊บโอเคเล็งได้ตรงแล้วเราก็รีดเลยนะครับ ปึ๊บพอได้แบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับเราก็เปิดออกมานะครับนี่ก็จะได้ขีดกลางมานะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะเอาขอบด้านข้างนะครับผมพับเข้ามาชนขีดตรงกลางทั้งสองข้างนะครับ ปึ๊บนี่เล็งได้ตรงแล้วเราก็รีดนะครับผม โอเคให้เราพับแบบนี้เข้าไปทั้งสองข้างเลยนะครับ ปึ๊บนี่พอได้แบบนี้แล้วนะครับผมให้เราพับอีกหนึ่งทบนะครับผม นี่ให้เราพับเข้าไปอีกหนึ่งทบนะครับผมทั้งสองข้างเหมือนเดิมเลยนะครับ ปึ๊บนี่ขั้นตอนนี้นะครับผมเราพับทบนี้นะกระดาษค่อนข้างแข็งนะครับผมให้เราเอาด้ามกรรไกรมารีดนะครับผมจะได้เนียบนะครับ ปึ๊บนี่ทั้งสองข้างเลยนะครับ โอเคเล็งได้ตรงแล้วเราก็รีดได้เลยนะครับโอเค จากนั้นนะครับผมเราก็ใช้ด้ามกรรไกรรีดอีกหนึ่งรอบนะครับผมใช้นิ้วรีดไม่ไหวนะครับผมแสบนิ้วนะครับ ปึ๊บนี่พอได้แบบนี้แล้วนะครับผมมาวางในแนวตั้งกันนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะพับสามเหลี่ยมเข้ามาในลักษณะนี้เลยนะครับผมปึ๊บนี่ แบบนี้นะครับผมทั้งสองข้างนะ โอเคพับแล้วเราก็รีดนะครับผมปึ๊บ อีกข้างนึงก็เหมือนกันเลยนะครับ ปึ๊บนี่ โอเคพอได้แบบนี้แล้วนะครับผมเราก็พับอีกหนึ่งทบนะครับผมเอาขอบนี้นะครับมาชนกับขีดด้านในเลยนะครับผม พับเข้ามาในลักษณะนี้นะครับผม ปึ๊บนี่ จากนั้นเราก็รีดนะครับผมนี่เห็นไหมเป็นปลายดาบของเราแล้วนะครับผมอย่างเฟี้ยวนะครับโอเคเราก็รีดได้เลย ปึ๊บนี่มันก็จะได้เนียบสวยนะครับผม รีดให้ดีนะครับผมรีดให้คมนะกระดาษของเราก็จะออกมาเนียบสวยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ กระดาษค่อนข้างแข็งหน่อยนะครับผมเพราะว่าเราพับลงหลายทบนะตรงนี้ เราก็รีดให้เนียบก่อนนะครับผมปึ๊บโอเคครับผมนี่ให้เราพับแบบนี้นะครับผมทั้งหมดสองแผ่นนะครับผมให้เราทำการพับแบบนี้อีกหนึ่งแผ่นนะครับผมโอเคทำการพับได้เลย โอเคครับผมนี่ของพี่นนท์พับมาสองอันแล้วนะครับผมให้เราพับแบบนี้นะครับผมนี่ทั้งหมดสองอันนะครับผมโอเคจากนั้นนะครับให้เรานำมาประกบกันในลักษณะนี้นะครับผมนี่เอาด้านนี้นะครับผมคว่ำใส่กันนะครับปึ๊บนี่ประกบใส่กันในลักษณะนี้เลยนะครับนี่ ก็จะเหมือนดาบทั้งสองข้างนะครับผมเท่ๆเลยนะครับ นี่ให้เราประกบกันให้ขอบชนขอบนะครับผมให้เท่ากันนะครับจากนั้นนะครับผมเราก็จะติดเทปใสข้างๆนะครับผมทั้งสองข้างนะหรือว่าขั้นตอนนี้นะครับผมใครมีกาวนะครับผมก็ทากาวด้านในได้เลยนะครับผมทาในลักษณะนี้นะครับผมแล้วก็มาประกบติดกันแบบนี้เลยนะครับโอเคพี่นนท์จะใช้เป็นเทปใสนะครับผม จากนั้นเราก็ดึงมาเลยนะครับผมปึ๊บ นี่ขั้นตอนแรกนะครับผมให้เราติดตรงหัวก่อนนะครับนี่เล็งให้เท่ากันนะครับผม เล็งให้เท่ากันก่อนนะครับปึ๊บจากนั้นก็จับไว้นะครับแล้วเราก็เอาเทปใสติดนะครับผมติดเข้าไปครึ่งหนึ่งก่อนนะครับในลักษณะนี้เลย ปึ๊บ ปึ๊บนี่แบบนี้นะครับผม โอเคจากนั้นนะครับผมอีกครึ่งหนึ่งนะครับผมเราก็บีบให้มันประกบติดกันนะครับผมจากนั้นเราก็พับเทปใสติดได้เลยนะครับผมปึ๊บ นี่ในลักษณะนี้เลยนะครับผม โอเคอีกข้างนึงก็เหมือนกันนะครับผมข้างนี้เราก็ติดเหมือนกันเลย นี่บีบให้มันประกบติดกันนะครับผมแล้วก็พับ ติดประกบได้เลยปึ๊บนี่ นี่ครับผมแบบนี้เลยนะครับโอเคพอได้แบบนี้แล้วนะครับผมข้างๆเราก็ติดเหมือนกันเลยนะครับผมติดยาวมาเลยนะครับผมทั้งสองข้างนะ โอเค เราก็ดึงยาวๆมาเลยนะครับผมปึ๊บ ให้มันความยาวมันเท่ากันนะครับ ปึ๊บโอเคติดเข้าไปก่อนนะครับผมครึ่งหนึ่งนะแล้วก็รีดนี่เห็นไหมให้เราติดในลักษณะนี้ครึ่งหนึ่งนะครับผมจากนั้นนะเราก็พลิกมาติดอีกข้างหนึ่งครึ่งหนึ่งนะครับผมแบบนี้เลย นี่โอเคนี่นะครับผมจากนั้นเราก็ตัดทิ้งนะครับผมที่เหลือปุ๊บนี่ในการติดเทปใสนะครับผมมันดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับเรามาติดด้านข้างนะครับผมมันก็จะดูเหมือนคมดาบของเรานะครับผมนี่ในลักษณะนี้เลยนะครับแต่ถ้าติดกาวนะครับผมมันจะไม่มีแบบนี้นะครับโอเคอีกข้างก็ติดเหมือนกันเลยนะครับผม แต่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมใครมีกาวก็ใช้กาวก็ได้นะครับ แต่ใครมีเทปใสพี่นนท์แนะนำเทปใสดีกว่านะครับมันจะได้สวยนะ ปึ๊บนี่ นี่เห็นไหมมันจะเหมือนคมดาบนะครับผมมันจะเหมือนคมดาบของเรานะ นี่เห็นไหมครับผมมันจะเหมือนคมดาบนะครับผมปึ๊บทั้งสองข้างนะครับ โอเค นี่โอเคครับผมตัวดาบเราได้แล้วนะครับผมขั้นตอนนี้นะ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราจะม้วนก้านดาบนะครับผมแล้วก็มาสอดเข้าไปข้างในนะครับผมเพื่อให้ดาบเราแข็งแรงนะครับผมเป็นตัวด้ามจับด้วยนะครับโอเค อันนี้เราวางไว้ก่อนนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราเอากระดาษมาอีกหนึ่งแผ่นนะครับผมให้เราทำการม้วนนะครับ วิธีการม้วนนะครับผมก็จะม้วนเหมือนเดิมนะม้วนในลักษณะนี้นะครับผมเอานิ้วชี้นะครับผมดันดันเข้าไปนะให้มันเล็กที่สุดนะครับผมนี่ในลักษณะนี้นะครับ ม้วนม้วนเข้าไปนะครับผมปุ๊บ เราก็ม้วนไปเรื่อยๆเลยนะครับผมนี่เห็นไหมมันจะเป็นก้านเล็กนะครับผมแล้วมันจะแข็งแรงนะ นี่ในลักษณะนี้เลยนะครับผมเราก็ม้วนไปจนสุดเลยนะครับปุ๊บนี่เห็นไหมได้แล้วนะครับผม จากนั้นเราก็ติดเทปใสได้เลยนะครับผมนี่เห็นไหมแข็งแรงนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะเอาสอดเข้าไปข้างในนะครับผมนี่ตรงนี้ก็จะเป็นด้ามจับนะครับผมนี่ให้เราม้วนแบบนี้นะครับผมทั้งหมดสองอันนะครับผมโอเคทำการม้วนอีกอันมาได้เลยนะครับผมโอเค โอเคนะครับผมนี่พอเราม้วนได้สองอันเรียบร้อยแล้วนะครับผมจากนั้นนะครับให้เราเอามาประกบกันในลักษณะนี้นะครับผมต่อเพื่อให้มันยาวขึ้นนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับต่อแล้วเราก็ติดเทปใสนะครับผม ปึ๊บ ปึ๊บนี่ ปึ๊บแล้วก็ติดตรงกลางอีกหนึ่งรอบนะครับผมทั้งหมดติดสาม สามรอบนะครับผมหนึ่ง สอง สามตรงนี้นะครับผมนี่ มันจะได้ยึดติดกันนะครับผมโอเคพอเราติดได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะเอาสอดเข้าไปในตัวดาบนะครับผมนี่ตัวดาบของเรานะครับผมเราก็หารูจุดกึ่งกลางก่อนนะครับผม ปึ๊บนี่ตรงนี้นะครับผมให้เราหารูก่อนนะครับผมจากนั้นนะครับเราก็สอดเสียบเข้าไปในรูได้เลยนะครับผมปึ๊บนี่ให้เราดันจนสุดมาถึงตรงปลายเลยนะครับผมนี่ นี่ให้เราดันมาถึงตรงปลายเลยนะครับผมนี่ในลักษณะนี้เลยนะครับโอเคพอได้แบบนี้แล้วนะครับผมเราเล็งให้ตรงขีดกลางนะครับผมขีดกลางของดาบนะครับผมนี่ก็คือขีดนี้นะครับผมเล็งให้ตรงนะครับจากนั้นเราจะเอาเทปใสมาติดตรงนี้นะครับผมเพื่อไม่ให้มันเลื่อนไปเลื่อนมานะครับ โอเคเราก็นำเทปใสนะครับผมมาติดได้เลยนะครับปึ๊บนี่ ติดตัวดาบครึ่งหนึ่งนะครับผมติดด้ามครึ่งหนึ่งนะครับผมในลักษณะนี้เลยนะครับ ตรงนี้เราก็ตัดหน่อยนะครับผมปึ๊บนี่แล้วก็พับติดลงปึ๊บนี่ในลักษณะนี้เลยนะครับผมทั้งสองข้างนะ นี่เล็งให้ตรงขีดนะครับผมให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ โอเคจากนั้นเราก็ติดเทปใสไว้ได้เลยนะครับผมให้มันยึดติดกันนะครับผม ปึ๊บ ปึ๊บนี่โอเคพอได้แบบนี้แล้วนะครับผมให้เราวางไว้ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับผมเราก็กระดาษมาอีกหนึ่งแผ่นนะครับผมนี่กระดาษ เอ สี่ นะครับ โอเคขั้นตอนนี้นะครับผมเราจะทำตัวด้ามมันนะครับให้เราวัดก่อนนะครับผมวัดเจ็ดเซนติเมตรนะครับผมเจ็ดเซนติเมตรนี่เราตัดออกนะครับผมนี่ จากหนึ่งเซนนะครับผมมาถึงเจ็ดเซนติเมตรนะครับผมให้เราทำสัญลักษณ์ไว้นะครับ ถ้าใครมีไม้บรรทัดยาวนะครับผมทำแค่สองจุดนะครับผมอันนี้ไม้บรรทัดสั้นนะครับผมของพี่นนท์นะ นนท์ก็จะทำสามจุดนะครับผม ปึ๊บนี่โอเคจากนั้นนะครับผม จากนั้นเราก็ตีเส้นนะครับผมตามสัญลักษณ์ที่เรา mark ไว้เลยนะครับผมตีเส้นยาวเลยนะครับ ปึ๊บนี่ ในลักษณะนี้เลยนะครับผม นี่พอเราตีเส้นได้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับเราก็จะตัดส่วนนี้ออกนะครับผมโอเคทำการตัดได้เลย ชึบโอเคครับผมนี่อันนี้เราก็ตัดทิ้งได้เลยนะครับผมนี่เราก็จะเหลือกระดาษส่วนนี้นะครับผมกระดาษส่วนนี้คือความยาวของด้ามดาบของเรานะครับผมเราก็เอามาวัดนะครับ วัดตั้งแต่ตัวดาบเลยนะครับผมวัดลงมานะปึ๊บนี่มาถึงตรงนี้นะครับผมเราทำสัญลักษณ์ไว้ปึ๊บนี่ เราก็ตัดได้เลยนะครับผมเราตัดตรงนี้ออกได้เลยนะครับ ปึ๊บนี่ในลักษณะนี้นะครับผมตรงนี้กระดาษมันหลุดนะเราเอาเทปใสติดไว้ก่อนนะครับผม ปึ๊บนี่โอเค จากนั้นนะครับผมไอตัวนี้นะครับผมที่เราตัดออกนะครับเราก็มาต่อตรงนี้นะครับผมต่อกันปึ๊บนี่ ต่อกันในลักษณะนี้นะครับผมแล้วก็วัดให้เท่ากันนะครับเราก็ตัดทิ้งได้เลยนะครับผม ปึ๊บนี่ ในลักษณะนี้นะครับผม เรามาต่อเพื่อให้ด้ามจับของเรามันเท่ากันนะครับผมเห็นไหมมันจะมีสองอันเท่ากันนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ต่อนะครับผมตรงนี้ก็จะเล็กตรงนี้ก็จะใหญ่นะครับผมเราต้องต่อนะครับ นี่แบบนี้เลยจากนั้นนะครับผมเราก็มัดเทปใสได้เลยนะครับผมติดเทปใสประกบกันนะ ปึ๊บนี่โอเคตรงนี้ด้วยนะครับผม ปึ๊บนี่โอเค พอเราต่อด้ามในลักษณะนี้ได้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็เอากระดาษแผ่นนี้เลยนะครับผมที่เราตัดเมื่อกี้นะครับมาม้วนเป็นด้ามดาบของเรานะครับผมนี่ เราก็จะเริ่มในลักษณะนี้นะครับผมแล้วก็ม้วนนะครับม้วนกระดาษได้เลยนะครับ นี่เราก็จะม้วนไปเรื่อยๆเลยนะครับผมจนหมดกระดาษนะ นี่เราก็ม้วนปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ ในลักษณะนี้เลยนะครับผมม้วนช้าๆนะไม่ต้องรีบนะครับผมให้มันเท่าๆกันนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ นี่โอเคครับผมนี่ในลักษณะนี้เลยนะครับ ปึ๊บนี่เราก็ดันให้เท่ากันนะครับผม โอเคกระดาษตรงส่วนนี้นะครับผมที่มันเหลือนะครับผมเราก็ตัดออกได้เลยนะครับผมให้มันเสมอกันกับด้ามของเรานะครับ ปึ๊บนี่โอเคตัดออกในลักษณะนี้เลยนะครับตรงนี้นะครับผมเราก็ติดเทปใส่ได้เลยนะครับ ปึ๊บ เราก็ติดเทปใส่เก็บนะครับผมปึ๊บติดครึ่งหนึ่งนะครับผมแล้วก็พับมาติดด้านข้างครึ่งหนึ่งนะปึ๊บนี่ ปึ๊บนี่โอเคครับผมนี่ ส่วนด้ามของเรานะครับผมได้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราจะทำตัวกั้นตรงนี้นะครับ โอเคให้เราเอากระดาษมาอีกหนึ่งแผ่นนะครับผมจากนั้นนะครับให้เราพับครึ่งกระดาษแนวยาวนะครับผมขั้นตอนนี้ โอเคเล็งได้ตรงแล้วเราก็รีดเลยนะครับผม โอเคนี่นะครับผมพอเราพับครึ่งได้แล้วจากนั้นนะครับผมเราก็นำกรรไกรมาตัดตรงกลางได้เลยนะครับหรือว่าใครจะใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับผมรีดได้คมนะอันนี้ไม่ต้องใช้กรรไกรนะครับผมมันจะตรงนะ มันจะตรงง่ายนะครับผมบางทีใช้กรรไกรมันเบี้ยวนะครับผมตัดไม่ตรงอะไรประมาณนี้นะครับนี่เราก็รีดแบบนี้ได้นะครับผมรีดได้คมนะ ปึ๊บโอเคพอเรารีดได้คมแล้วนะครับผมเราใช้เล็บนะครับผมในการรีดนะพอเรารีดได้คมแล้วนะครับผมเราก็จับไว้ในลักษณะนี้แล้วก็ดึงออกนะครับผมนี่เห็นไหมมันก็จะตรงนะครับผม นี่โอเควิธีนี้ก็นำไปใช้กันได้นะครับผมง่ายๆนะโอเค พอเราได้มาครึ่งหนึ่งแล้วนะครับผมจากนั้นนะครับให้เราพับครึ่ง กระดาษแนวยาวเลยนะครับผมขอบชนขอบนะครับ โอเคเล็งได้ตรงแล้วเราก็รีดได้เลยนะครับผม ปึ๊บนี่จากนั้นนะครับผมให้เราเปิดออกมานะครับ พับครึ่งของครึ่งนะครับผม ทั้งสองข้างนะครับปึ๊บ โอเคพับเข้ามาทั้งสองข้างเลย อันนี้จะเป็นตัวกั้นด้ามจับตรงนี้นะครับผม ปึ๊บ โอเคพอเราได้แบบนี้แล้วนะครับผมให้เราพับเข้าไปอีกครึ่งของครึ่งอีกหนึ่งทบนะครับทั้งสองข้างเหมือนเดิมเลย ปึ๊บนี่ตรงนี้กระดาษค่อนข้างแข็งนะครับผม เราก็ ด้ามกรรไกรรีดเหมือนเดิมนะครับผม ปึ๊บนี่ อีกข้างก็เหมือนกัน นี่ ดาบอันนี้นะครับผมทำไม่ยากนะแต่ค่อนข้างใช้เวลานิดนึงนะครับโอเค พอเราพับแบบนี้ได้จนสุดแล้วนะครับผมจากนั้นนะครับให้เราพับประกบกันได้เลยนะครับผมปึ๊บนี่พับประกบกันนะครับ มันก็จะเท่ากันเลยนะครับผมปึ๊บ ปึ๊บนี่โอเคจากนั้นเราก็รีดอีกหนึ่งรอบนะครับผมเพื่อความเนียบ ปึ๊บ โอเคนี่นะครับผมโอเคจากนั้นนะครับผมเราก็จะเอามาทับในลักษณะนี้นะครับผมแล้วเราก็พับเข้านะครับผมนี่แบบนี้นะครับผมความยาวตรงนี้นะครับผมความยาวตรงนี้นะครับแปดเซนติเมตรนะครับผมให้เราวัดก่อนนะครับ ให้เราวัดแปดเซนติเมตรนะครับผม โอเค ปึ๊บนี่นะครับผมหนึ่งเซนตรงนี้นะครับหนึ่งเซนมาถึงแปดเซนติเมตรนะครับผมโอเค จากนั้นนะครับผมเราก็พับตั้งแต่สัญลักษณ์ที่เรา mark ไว้นะครับผมความยาวแปดเซนนะ ปึ๊บนี่มาถึงนี่เลยนะครับผม โอเคจากนั้นอีกข้างหนึ่งเราก็ตัดออกได้เลยนะครับ ปึ๊บนี่โอเคครับผมอันนี้ยังไม่ต้องทิ้งนะครับผมเดี๋ยวเราไว้ใช้ตรงนี้อีกนะครับโอเคพอได้แบบนี้แล้วนะครับผมนี่เห็นไหมความยาวตรงนี้นะครับผมแปดเซนนะ จากนั้นนะครับผมเราก็มาติดเทปใสตรงนี้ได้เลยนะครับผมติดให้มันยึดติดกันนะครับ ปึ๊บ นี่โอเคไหมยึดติดกันแล้วนะครับผมจากนั้นนะครับ ให้เราสอดเข้ามาจากด้ามเลยนะครับผม ปึ๊บสอดเข้ามานะครับผมปึ๊บนี่แล้วเราก็จะมาติดเทปใสตรงนี้พอดีนะครับผมนี่เห็นไหมระหว่างตรงด้ามจับนะครับผมกับตัวดาบนะให้เรามาวางตรงกลางพอดีนะครับผมให้มันปิด รอยนะครับผมนี่ ในลักษณะนี้นะครับผมมันจะได้สวยนะ ปึ๊บนี่ติดครึ่งๆนะครับผมเอาอันนี้นะครับผมทับตัวดาบครึ่งหนึ่งทับตัวด้ามครึ่งหนึ่งนะครับผมนี่แบบนี้นะครับปึ๊บ โอเคแล้วเราก็เล็งให้ตรงนะครับผมให้มันเท่ากันนะครับผมทั้งสองข้างนะ โอเคพอเราเล็งได้เท่าแล้วนะครับผมจากนั้นนะครับเราก็นำเทปใสมาติดได้เลยนะครับ นี่เราก็ติดในลักษณะนี้เลยนะครับผม ติดเข้าไปปึ๊บนี่ เราก็จะติดตัวด้ามครึ่งหนึ่งนะครับผมตัวดาบครึ่งหนึ่งนะปึ๊บ นี่ในลักษณะนี้เลยนะครับผมติดนะครับทั้งสองข้างนะครับผมพลิกกลับมาด้านนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บนี่โอเคนะครับผมพอเราติดด้านบนได้แล้วนะครับผมตรงนี้เราก็ติดด้วยนะครับนี่เห็นไหมมันยังเปิดได้อยู่นะครับผมให้เราติดตรงนี้ยึดกับตัวด้ามจับด้วยนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องเยอะนะครับผมติดนิดเดียวก็อยู่แล้วนะครับ ปึ๊บ นี่ติดแบบนี้ทั้งสองข้างด้วยนะครับผม ปึ๊บนี่ในลักษณะนี้เลยนะครับโอเคใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผมขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมก็คือตัวนี้นะครับผมที่พี่นนท์บอกไม่ต้องทิ้งนะครับความยาวตรงนี้นะครับผมสี่เซนติเมตรข้างบนแปดนะครับผมข้างล่างก็สี่นะครับผมครึ่งๆเลยนะครับ โอเคให้เรา นำไม้บรรทัดมาวัดอีกหนึ่งรอบนะครับผมสี่เซนติเมตรนะครับ ปึ๊บนี่แค่นี้นะครับผมจากนั้นนะครับ ให้เราพับได้เลยนะครับผมพับตั้งแต่สี่เซนติเมตรนะครับ ปึ๊บนี่ความยาวสี่เซนติเมตรนะครับผมอันนี้นะ ปึ๊บนี่เราตัดออกมาแล้วนะครับผมสี่เซนติเมตรเราก็มาติดเทปใสเหมือนเดิมนะครับผมให้มันยึดติดกันในลักษณะนี้นะครับผมจากนั้นนะครับ เราก็ใส่ตรงท้ายด้ามจับได้เลยนะครับผมปึ๊บนี่เราจะติดตรงสุดเลยนะครับผมอันตรงท้ายนะปึ๊บนี่สุดแบบนี้นะครับผม เราก็เล็งให้ตรงเหมือนเดิมนะครับผมทั้งสองข้างให้เท่ากันนะโอเคเล็งได้เท่าแล้วนะครับผมจากนั้นนะครับ เราก็ติดเทปใส่ลงไปได้เลยนะครับผมให้มันยึดติดกันปึ๊บ นี่ทั้งสองข้างนะครับผม ปึ๊บ นี่โอเคครับผมนี่ นี่โอเคครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมดาบกระดาษสุดเท่ของเรานะครับผมพับเองง่ายๆนะครับผมนี่ก็จะเหมือนกันเลยนะครับผมอันนี้ก็สามารถพับให้น้องให้หลานเล่นได้นะครับผมน้องๆหลานๆชอบแน่นอนนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมพี่นนท์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกับพี่นนท์สำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ